สวัสดีค่ะเด็กๆ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ วันศุกร์แล้วนะคะลูกๆ อ่า วันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราก็ จะมาสอบเก็บคะแนน ครั้งที่สามกันแล้วนะคะ อีก สิบ คะแนนนะคะ ครูขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ วันศุกร์เก็บก็เอะบอเก็บเก็บคะแนนครั้งที่สามนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วเราเก็บคะแนนไปอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างนะ อ่ะก็จะมี คัดลายมือ สิบ คะแนนใช่ไหมคะ เขียนตามคำบอก สิบ คะแนนนะคะ และอันนี้นะลูกนะก็จะเป็นการเรียงประโยคใหม่นะคะ แล้วก็การแจกลูกคำ ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยเลย เพราะว่าถือว่าคุณครูให้คะแนน การ เขียนด้วยนะ แล้วก็ความสะอาดเรียบร้อยด้วยนะคะ มีทั้งหมด สิบ คะแนนนะลูกนะ ทำงานให้สวยๆเลย นะคะ ให้เวลา ทำงาน นะคะ วันนี้วันอะไรลูกวันศุกร์เนาะ บางคนอาจจะมาเก็บงานวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะ เผื่อผู้ปกครองสะดวก นะคะ แต่ขอให้ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ทำงานให้ เอ่อ เห็นแล้วแบบคุณครูอยากตรวจอะ ลายมือแบบ ตั้งใจเขียนอย่างนี้นะคะ อ่ะ อีกสิบคะแนนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ มีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะลูก นะคะ ให้เด็กๆเรียงคำให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง นะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ เนาะ ให้เด็กๆเอามาเขียนเลย เอามาเรียงใหม่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะลูกนะ ให้เด็กเอาคำมาเรียงใหม่ได้เลย ถ้าเด็กมาเขียนโจทย์มันจะยาวไปนะคะ เอาคำมาเขียนเรียงใหม่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์แล้วค่อยมาเรียงใหม่นะลูกนะ เอาคำ มาเขียนเรียงใหม่ได้เลยนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ นะคะ แล้วก็ตอนที่สองให้เด็กๆแยกส่วนประกอบของคำนะคะ มีพยัญชนะต้น มีสระ มีตัวสะกด แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ เหมือนที่เราเหมือนที่เราทำในเล่มแดงนะลูก นะคะ อันนี้ห้าคะแนน นะคะลูก อ่ะ มันก็มีสระบางตัวที่ครูกุ้งยังไม่สอนเนาะ มีบางตัวเท่านั้นแหละ นะคะ แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ เพราะเด็กๆอาจจะมีถามผู้ปกครองใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ สาเหตุหนึ่งที่ครูกุ้งเอาเอาข้อสอบที่มันแบบยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ครูกุ้งเชื่อว่า เด็กบางคนก็ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูเนาะ นะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่า เป็นการทดสอบอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะคะ ฝึกให้เด็กลองทำข้อสอบแล้วกันนะคะ จริงๆข้อสอบมันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ ข้อสอบเก็บคะแนนหรือข้อสอบ เอ่อตอนปลายภาคหรือปลายภาคก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะให้เด็กทำเองอ่านเองอย่างนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำเนาะ ถ้าวันศุกร์นี้ก็คือเก็บสามสิบคะแนนแล้วนะคะลูก นะคะ คนไหนตามมาไหนงานไหนไม่ทันก็พยายามเก็บให้ทันนะคะ เพราะครูกุ้งก็มีคะแนน ตัวนี้เอาไปรองรับ นะคะ เวลาตัดเกรดตัดอะไรที่จริงเทอมสองถ้าเกิดเปิดเรียนนะคะ คะแนนส่วนนี้ก็จะมีผล ในการตัดเกรดหรือให้คะแนน ก็คือคะแนนเทอมหนึ่งเทอมสองต้องเอามารวมกันนะคะเราค่อยตัดเกรด อ่ะ โอเคเนาะ งานในวันนี้นะคะ ที่จริงครูกุ้งอยากให้เด็กๆเขียนตัวเลขไทยนะ อืม นะคะที่จริงครูกุ้งเปลี่ยนหนึ่งกับสองตัวนี้แล้วล่ะ แต่เนี่ยเห็นไหมคะตรงช่วงคะแนนมันเป็นเลขอาราบิก ไม่เป็นไรเนาะเด็กๆเห็นเลขไทยวิชาภาษาไทยเด็กๆทำให้มันเป็นมันเป็นนิสัยเลยเนาะให้เขียนเลขไทยนะคะ อ่ะให้เด็กๆตั้งใจทำงานให้ได้สิบคะแนนเต็มนะลูกนะ ค่ะวันนี้ครูกุ้งก็ขอจบ การ สอบเก็บคะแนนเพียงเท่านี้ นะคะตอนที่สองขีดตารางด้วยนะคะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ขีดให้ก็ได้นะคะ โอเคไหม โอเคนะคะให้เวลาทำศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ครูจะมาตรวจให้นะคะเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อ่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ